บ่าวสนพาหาเลาะเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง หกหกพี่น้องเอ้ย หกพี่น้องเอ้ย แต่ก็มีน้อยพี่น้อง เดี๋ยวตอนมื้อเช้าของเสียวพี่น้องเอ้ยหลายน้อยอยู่หลายน้อยอยู่ พอได้แกงอยู่พี่น้อง แหนงกับพ่อมีพี่น้องเอ้ยแหนงแหนงพ่อมีแหนงกับพ่อมีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแกงหนึงเดี๋ยวแกงหนึงพี่น้อง อยู่ นอกหัวก็บ่ได้เขาออกไปครับนี่ครับ กับพ่อมีอยู่พี่น้องเอ้ย อืม พอได้แกงอยู่พี่น้องเดี๋ยวอุ่นสองสิ เขาไปเอาพี่น้องหลายน้อยอยู่พุ่น ทางไหน เอาไปแค่นี้ก่อนพี่น้องยุ่งหลาย